เลือกหัวข้อไลฟ์สดผิดชีวิตเปลี่ยน ระวังถูกลดค่าการมองเห็น สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ประเทศจีน ผู้บริหารกองถ่ายทำปั้นคุณสู่ดาว TikTok นะครับ วันนี้มีเนื้อหาสาระสำคัญนะครับมา แจ้งข่าวให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจกำลังสงสัยว่า เอ๊ะ ฉันจะทำรีวิวสินค้ายังไงอ่ะฉันเป็นสายโค้ชสายครูฉันจะทำยังไงนะครับ แบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างนี้นะครับ ส่วนที่หนึ่งเลยสายโค้ชสายครูตอนนี้เราจะไม่สามารถที่จะเอาสินค้าเนี่ยขึ้นมายกมาชูได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นสายโค้ชสายครูนะครับ เราก็จะต้องเลือกหมวดหมู่ที่เป็นการซื้อสินค้านะครับ แล้วก็ทุกๆสิบห้านาทีเนี่ยเราต้องพูดถึงสินค้านะครับ ต้องพูดถึงสินค้า แต่ถ้าวันนี้นะครับเราจะขึ้นมาสอนนะครับ ก็ต้องเลือกหมวดหมู่การซื้อสินค้าเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเราขึ้นมามาสอนอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไลฟ์สดอะไรเงี้ย ให้เพื่อนๆเลือกหมวดหมวดของการเรียนรู้ได้เลยนะครับ หมวดของการเรียนรู้ได้เลย หรือว่าหมวดอื่นๆได้เลย แต่ถ้าวันนี้คุณต้องการจะเอาสินค้ามาโชว์ มาชู มายกให้เพื่อนๆดูที่หน้าไลฟ์สดของคุณ คุณจะต้องเลือกหมวดเดียวคือการซื้อสินค้า เพราะอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ TikTok เขาปรับอัลกอริทึมใหม่เพื่อผลักดันการขายสินค้าบนแพลตฟอร์มของ TikTok นะครับ ทีนี้พอเราเลือกหมวดหมู่ของการซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีวิธีการทำรีวิวเนี่ยสองแบบ แบบที่หนึ่งเลยสำหรับเพื่อนๆที่มีสินค้าและเอาสินค้าลงในตะกร้าใช่ไหมครับ เอาสินค้าลงในตะกร้า เพื่อนๆจะต้องมีสินค้าที่อยู่ในตะกร้านั้น แต่ถามว่าจำเป็นต้องมีทุกรายการไหม ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีทุกรายการ แต่คุณจะต้องมีสินค้าอยู่ในตะกร้านั้นเพื่ออะไร เพื่อคุณจะต้องเอาสินค้านะครับ มายกมาชูให้เพื่อนๆในไลฟ์สดดู ถ้าวันนี้คุณขึ้นมานะครับ คุณมีสินค้าในตะกร้า แล้วคุณนะครับ ไม่มีสินค้ามาโชว์เลยนะครับ ไม่ว่าจะกี่รายการก็แล้วแต่ สิบ รายการใน สิบ รายการนั้นก็ไม่มีสินค้าแต่คุณขึ้นมาพูดถึงเฉยๆ แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ถูกละเมิดเรื่องของกฎเรื่องของตะกร้านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ทำไม่ได้แล้วต้องระวังนะครับ สองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะขึ้นไลฟ์สดเพื่อขายนะครับ คุณจะต้องมีสินค้าใช่ไหมครับ เอามาชู สินค้าที่อยู่ในตะกร้าเนี่ยมีกี่รายการก็ได้ อาจจะไม่ต้องมีทั้งหมด แต่คุณสามารถที่จะพูดถึงได้ แต่ถ้ามีทุกรายการได้ จะดีมากนะครับ และพูดถึงและรีวิวสินค้าได้เต็มที่เลยนะครับ สาม การปักหมุดสินค้า เราเลือกปักหมุดสินค้าได้เลย สมมติว่าผมต้องการปักหมุดสินค้าตัวนี้ มันก็จะขึ้นมาแท็บตรงนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราเอาสินค้าตัวที่เราปักหมุดเนี่ยพูดถึง แต่เราห้ามเอาสินค้าตัวอื่นที่เราไม่ได้ปักหมุดพูดถึงหรือยกผ่านเลื่อนผ่านนะครับ เพราะ เอ ไอ อาจจะมองว่าคุณทำตลาดแฝงนะครับ หรือว่าไม่ตรงกับสินค้าที่คุณต้องการจะนำเสนอ ก็อาจจะถูกละเรื่องของการละเมิดตะกร้า หรือและก็อาจจะถูกลดค่าการมองเห็นลงนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะโฟกัสสินค้าตัวไหนให้คุณปักตะกร้าเลย แล้วเอาสินค้าที่คุณปักตะกร้ามาชู มารีวิวมาพูดถึงได้เลยนะครับ มารีวิวมาพูดถึงได้เลย อ่ะ โอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องเอ่อกลัว แต่ว่าต้องทำความเข้าใจนะ ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าถ้าเราปักตะกร้าสินค้าตัวไหนเราต้องพูดถึงตรงนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปักตะกร้าใช่ไหมครับ เราไม่ได้ปักตะกร้าเราพูดถึงสินค้าตัวไหนก็ได้ทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ แต่ต้องแต่ควรมีสินค้าที่อยู่ในตะกร้านั้นๆนะครับ บ้างอาจจะไม่ทั้งหมด แต่ว่าไม่ใช่มีอยู่แค่รายการเดียวแล้วสินค้ามาปักเป็นร้อยรายการอย่างนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะแบบนี้เออมันก็สุ่มเสี่ยงนะครับ เราเคยเห็นเราเคยไปสังเกตไหมที่เขาขึ้นไลฟ์สดเดี๋ยวนี้ทุกคนอ่ะส่วนใหญ่แล้วมีสินค้ากันหมดเลยนะครับ เพราะอะไรเพื่อป้องกันเรื่องของการละเมิด เพราะว่าถ้าดึงไลฟ์สดลงถูกดึงไลฟ์สดลง หรือถูกเรื่องของการละเมิดตะกร้าเนี่ยเรามีโอกาสถูกปิดตะกร้าได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ TikTok เขาต้องการให้เราเนี่ยมาแสดงให้เห็นว่าเรามีสินค้ามีคุณค่านะครับ แล้วก็ไม่ได้ขายมามาขายแบบไม่มีสินค้านะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็คอมเมนต์ repost ให้ในตุกด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเนื้อหาสาระดีๆจะมาอัปเดตให้ที่นี่นะครับแล้วครับ สวัสดีครับ